สวัสดีครับวันนี้ผมช่องแม่เจ็ดห้าชาแนลวันนี้ผมจะมารีวิวปืนแก๊ปนะครับ จากร้าน 20 บาทนะครับ แก๊ปมัน 20 บาท 20 บาทครับเราฟังเสียงกันรวมมันไหม
ด้าน ด้าน ด้าน
แม่ด้านอะ
ดูทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อย่าไปใกล้
หมดโม่แล้วครับ เปลี่ยนโม่ใหม่แล้วนะครับ
ว้าวแรงจัดแรงจัด
ด้าน โอ้ กระสุนไม่ดีเลยด้าน
โอ้โหทำไมเป็นงั้นน่ะวัยรุ่น เดี๋ยวสับไปเรื่อยๆสับไปเรื่อยๆเดี๋ยวแตก
อันตรายไหมบอกเพื่อนๆนี่
ไม่อันตรายถ้าเกิดไม่เอาไปเข้าใกล้หน้า
เวลายิงต้องยิงห่างๆใช่ไหม
จะยิงรัวๆเลย
ไปไกลๆหน้าหน่อยนะครับ ด้าน ด้าน
ทำไมไม่แตกอะลูก
ด้าน
โอ้โห คือแบบ ถ้าราคานี้ก็ไม่ดีนะครับ ยี่ห้าบาท ยี่ห้าบาทราคานี้คือ ไม่ได้เรื่องนะครับ
โอเค จบคลิปหน่อยครับ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามช่องใหม่จะให้ช anel ถึงสมบูรณ์ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ